อ่ายังอยู่กันที่
Balcony Sea Seaside ศรีราชาค่ะ
อ่าวันเดอร์เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันคะ
ว่ายน้ำกันดีกว่า
ว่ายน้ำกันดีกว่าเหรอคะโอเค
วันนี้โชคดีมากเลย
ลุยไหม
แดดไม่มี
เออ <laughs> โชคดี
และ สระว่ายน้ำใหญ่ๆนี้เป็นของเรา
ไม่มีใครว่ายเลยค่ะของเราโอ้แล้วเด็กๆไปไหนคะเนี่ย โอ้โหโหห่วงยางห่วงยางเอาอันไหนดีคะ เอาโอ้โหกายเกตเอาไหน โอ้โหเอานี้เลยเหรอนอนเลยเหรอเอากายไหนครับ
เอาแล้ว
กายเอาไหนครับ กายเอานี้เหรออ่ะโดดลงไปเลยครับกายเอา โอ้โหเกตเกตเกตทำอะไรอ่ะโอ้
ไม่เอาอันนี้ดีกว่า
อ่านอนได้อ่ะนอนเลยนอนเลยนอนเอาเอาเอาทำไมอ่ะ <laughs> วางไว้แล้วแหละไม่ต้องเก็บเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทีเดียวอ่ะ อ่า
ป๊าป๊าหยิบอันสีเหลืองมันเกาะๆให้หน่อย
กายเอาไหนครับ อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเด็กเกินไหม
ฮะ อันนี้อันนี้เด็กไป
อันที่แกถืออ่ะ
อันนี้กายถืออ๋อนี่เกาะเกาะค่ะอ๋อแบบเกาะเกาะนะ
เด็กไปด้วย
อ่าแล้วของกายเอาโดนัทก็พอค่ะ
นอนนอนไหนอ่ะของกายโดนัท
นี่ไง
อ่าโอ
เอากายจะเอาอันนี้เหรอเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวมามาลงน้ำก่อน
้ มันลึกไหมอ่ะ
ซื้อ
ลึกสำหรับกาย
เหรอ
น้องกายยังว่าย
นึกว่าอันนี้เป็นบ่อเด็กซะอีก
บ่อเด็ก
โอ้ไม่ลึกเท่านี้
คราวนี้เอากายมาสิ
เดี๋ยวจะลงมาก่อนลองดูซิยืนถึงป่ะลองยืนลองยืนมามาจับ
อ่าเป็นไงคะได้อยู่อ่าเอาโดนัทไปอันหนึ่งค่ะอยู่ในโดนัทแล้วก็โอเคแล้วค่ะ
ถือ กาย
<laughs> มันเลยมันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊จะ ไปไปสระใหญ่ดีกว่า
อ่าไปสระใหญ่ดีกว่าค่ะ
อะไรกายเพิ่งจะลงจะย้ายไปไหนอีกแล้ว
อืม <laughs> อาเกสไปสระใหญ่ป่ะ
โอ้กายสบายไหม
อืมกายเป็นไงคะ
กายมานอนหงายหลังนี่
ไหนไหนไหนเป็นไงคะ
มามาเอาอัน
นอนหงายก่อนนอนหงาย
นอนหงายโอ้มีหมอนด้วยนะคะมีหมอนด้วยนะ
นอนหงายค่ะ
อืม
นู้นหนูตกลงไป
นอนหงาย นอนหงายไขว่ห้าง
เอาเกสไปไหนแล้วคะเกสฮะ
ลงไปทาง
นอนไม่ตก
โอ้ โอ
ไขว่ห้างไขว่ห้าง
้สบายไหม โอ้สบายเลยเหรอ
อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
โอ้
กระดิกเท้านิดนึงกระดิกเท้านิดนึง
โอ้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 
ป๊าป๊าหนูยืนถึง
อะไรคะ
หนูยืนถึง
อ๋อยืนถึงเลยเหรออ๋อ
ระวังไปลึกๆมันจะ
โอเค เกสไม่มีแว่นตามานี่นา
เออลืมเอาลงมา
มามามา เอาอีกแล้วมามาอย่ายืมทุกอย่าง
<laughs> เออ
เอามาแต่ว่าไม่ได้เอาลงมา
อ่า
มามาขึ้นไปหยิบเลย
กายโอ้กายมาแล้วกายลองมาเองซิไหวไหม
มาเลย
มา
เจ๊เจ๊ดู
มาไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ทำไมถึงไม่ไหวอ่ะ งั้นมาลงนี่ดีกว่ามา
ใกล้ใกล้ใกล้
เอาห่วงขึ้น เจเจ๊ทำอะไรคะ
มาไว้
ว่ายน้ำ หมุนอ้าวคว่ำ
แต่โชคดีหนูยืนถึง
อืม กายมานี่
พอยืนถึง
ขึ้นมานี่มานั่งอันนี้
มามาก็มาช่วยหนูก็
เดินไปทางนู้น เป็นไร <laughs> นี่ก็ถึงเนี่ย ก็ถึง <laughs> ทำเป็นอะไรเนี่ย เป็นมา
เห็นบันได
เดินกุ้งงิงงุงงิงกุ้งงิงมา
หนูยังเอาอันนั้น
ก้าวขามาโลนี้
ไม่ได้ใช้อยู่
ก้าวขามาโลนี้ อ่า แล้วย้ายตูดมาตรงกลาง
อันนี้ไกล
อย่าไปนั่งริมริมนั่งริมริมก็จะตก
อย่าไปหาห่วงยาง
อย่ามาตรงกลาง อ่ะ นอนลงไป
นอนลงไป
โอ้โห
ไม่ต้องเกาะไม่ต้องเกาะ
กวักน้ำกวักน้ำเอ้ย
อยากเก่งเดี๋ยวมันจะตก
นอนลงไปไม่ตก
หน่อยอยากขึ้นอ่ะ
ขึ้นไปไหนอ่ะ ขึ้นไปไหนอ่ะ
เอาห่วงยางอันไหน
ห่วงยางอันใหม่อันไหน
ไม่เห็นเป็นไรเลยนอนลงไป
นอนลงไปไม่ตก
นอนลงไปไม่ตกมาจับอ่ะ
ไม่ตก ไม่ตก
มามา
ขยับตูดไปทางนี้นิดนึง
เจ๊เจ๊ก็จับอยู่เนี่ย
เออ นอนลงไปไม่ตกเนี่ย
เนี่ยจับอยู่มามาจับ
เนี่ยมามาจับนี่ไง โอ
มามาปล่อยสิหนูจับ้
้ โอ โอ้
กายอย่าเก่ง
หมุนหมุน
กายนอนสบายสบายไปสิ
เออ นอนสบายสบายไปกาย
เอาหมอนเนี่ยมันมีหมอนทิ้งอยู่จะไปตรงนู้นนะมามาจะไปตรง
กลัว กลัว
มา
โยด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 
จะ จะไป
กายว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม
ตรงนั้น ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้
กายว่ายน้ำไม่เป็น
ยายยายมีไฟฉายยายไหม มีไฟฉายไหมมีไฟฉายไหม
มีหม่าม้ากำลังหมุนอยู่ ว้าว
หมุนตามหมุนตาม
ไม่ต้องหมุนตาม นี่หม่าม้าหมุน
น้ำเย็นกันนะเนี่ย
หมุนรอบเกต
น้ำเย็นกันนะเนี่ย
เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ หม่าม้ามึนแล้วนะ
กายมานี่ก่อนเร็วครับกายมานี่ครับ
กายอะ
ใกล้ถึงบ้านตรงนี้แล้ว
เกต
อะไร
แกล้งตกลงน้ำสิ หนึ่ง
ไม่เอาขี้เกียจขึ้น
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจขึ้นมันขึ้นยากเข้าใจไหมมาม่าจ๋า
ง่ายจะตาย
ไม่ใช่มันขึ้นตรงนี้ยาก มาม่าอยากลองขึ้นดูไหมมาม่าจมแน่เลย
นี่ตรงนี้นะสระว่ายน้ำเราอยู่ริมทะเลด้วย ที่ Balcony Seaside ศรีราชานะมีตัวอักษรบาโคนี่อยู่
แล้วค่ะ
ไหนคะ
เจ้าชายมาแล้วค่ะนั่งเรือเลยค่ะ
โอ้
เจ้าชายนั่งเรือมาเลยค่ะ
ย prince prince ของเรามาแล้ว
สบายจังเลยเนาะ สบายจังเลยอ่ะอ๋อเป็นไงอ่ะ เออสดชื่นไหม
นี่นี่นี่สระว่ายน้ำที่เป็นน้ำ
น้ำอะไรน้ำน้ำเกลือบ่อน้ำเกลือ
น้ำเกลือนะ อืมเป็นสระที่ดีมาก
เออ
ตายเลยอ่ะน้ำลง
สบายไหมครับเมื่อกี้สรุป
สบายมาก ป๊าป๊าขี้แกล้งเนาะเกสเนาะ
ไม่รู้สิสะใจดีนะ
มามาเลย
ตะกายไปไหนแล้วตะกายอ่ะ
ใจนู่นอ่ะ
อ๋อ
อยู่ไหนแล้ว เอาอยู่ในห่วง
อยู่ในห่วงยาง
ไหน เฮ้ยไปไหนแล้ว ฮะ เอาอยู่นี่ โอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าหายไปไหนอ่ะฮะโอ้โห ตกใจหมดเลยนึกว่ากายหายไปไหนแล้ว
เกสสอนน้องว่ายน้ำอยู่เหรอคะ
เฮ้ยมาเลยว่ายมาเลย ว่ายมาเลย โอ้โหโห ว่ายมาดิว่ายต่อเนื่องดิเออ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 เล่นกล้องหน่อย โอ้อะไรครับเนี่ยนี่ตัวอะไรครับเนี่ยฮะ ปาไปฝั่งนู้นอะไรเราไม่เอากลับไป ไอ้ขับกลับหน่อยเถอะ นี่อะไรเรือตำรวจเหรอฮะ ฮะเรือตำรวจเหรอ <laughs> ตรงนี้แดดร้อนค่ะเอากลับไปหน่อยค่ะ ปาแบบโอ๊ยโอ๊ย กลับไปหน่อยค่ะ แดดร้อนแดดร้อน โอ้ยโอ้ย อ่ะสนุกจังเลยนะ bye bye เพื่อนๆหน่อยแล้วเกส bye bye มาม่า bye bye หน่อยแล้ว bye bye กายไปไหนแล้วโอ้ย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย